ครับ ใช่มีน้องๆไม่ชอบพี่ลิงตั้งเยอะนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะว่าพี่ลิงพูดเยอะหรือเปล่านะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Escape Memes Obby นั่นเอง
วันนี้แผ่ลิงจะพาน้องๆไปกระโดด obby กัน เดือดหน่าอะไรวะเนี่ยตู้หูตู้เห็นน่ารักว้ายน่ารัก
เออมีตัวกบเด้นดึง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 ด้วยนะพี่ลิง
นั่นดิเด่นดึงดังดึงดังน่ารักมากเลยไอ้ไอ้เดือท่าเดือท่า Welcome welcome to Memes Obby
โอเคงั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่า
ไอ้มีทั้งกบทั้งน้องหมาดอดเลย
ปะปะปะเรารีบกระโดดนะคะ เกดไม่แน่ใจว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยกี่ด่านนะคะ แต่จากที่ดูคนสุดท้ายว้ายหกสิบสามเลยโอ้โหคนนี้
คนนี้แย่พักเป้เล็งล่วงนิสัยไม่ดีเลยเฮ้ยเป้เล็งโกรธแล้ว
เขาไปตรงนู้นแล้วนะคะ โอเคงั้นเรารีบไปกันเถอะ
เฮ้ยใจร้ายพักเป้เล็งล่วง
เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจพี่ลิง
งองอเป้เล็งบนไม่จบเลย
โอเคค่ะ งั้นเราค่อยๆไปกันเลยดีกว่านะคะ มีเพื่อนแอดมาด้วย เมื่อกี้เกดลืมดูเหมือนกันแหละว่าใครเป็นคนผลักร่วงแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกพี่ลิงนะ เขาอาจจะเป็นแฟนคลับเราก็ได้
ใจเหรอใจเหรอปะปักเป้เล็งลวงใจเหรอใจเหรอ
ใช่ ใจเย็นดิ อึบ อึบ โอเค เรา โอ้
แกดูทางไหนดีวะ
ตอนนี้เราอยู่ด่านแปดแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆกระโดดกันไปนะคะ
เราไม่แข่งกันเหรอวันเนี้ย
เออ ก็ได้นะพี่ลิงจะแข่งไหมล่ะ
ไม่ไม่แข่งเราเกตอะไรก็ไม่รู้ชอบแต่งหน้าแม่ลิงเป็นประหลาดประหลาดมีแต่งหน้าก็ตีด้วยตาบาตาย
เดี๋ยวนะคนสุดท้ายนะคะ อยู่หกสิบสาม คิดว่าน่าจะหกสิบสามด่านเนาะ
ไม่รู้ว่าเกตหรือว่าด่านที่หกสิบสามมันจะยากเกินไปวะ
นั่นน่ะสิ โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยๆกระโดดกันไปเรื่อยๆเลยละกันนะคะ แบบไม่รีบไม่ร้อน
ว้ายอันนี้เราใช้ทริคกลโกงได้นะครับน้องๆ
วิธีการใช้ทริคก็คือ ถ้าเกิดเรามองเห็นกางเกงในเราเนี่ย ทางนี้คือเดินได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองไปแล้วเนี่ย เห็นข้างใต้ที่มันลอดลงไป ก็คือเดินไม่ได้นั่นเอง
ใช่แล้วครับ <coughs> เป็นเทคนิคของเพ่ลิงเอง
ของเกสหรือของพี่ลิง
ของเพ่ลิงเกตไม่เกี่ยว
เอ้า
ว้ายทางเปลี่ยนสีได้
โอเค โอ้โห อันนี้ต้องกระโดดแล้วล่ะ
ใจเลยเกตระวังนะระวังตายนะเพ่ลิงไม่อยากให้เกตตายอีกแล้วนะเกตชอบตายตลอดเลยอ่ะ
เกสไม่ตายหรอก
ชอบพูดอย่างเงี้ยแล้วก็ตายแล้วก็ตายเพื่อนแอดมาเพื่อนแอดมา
โอเค ปะ งูอันนี้มันคือ Shrek ใช่ไหม
เฮ้ยกับเรื่องใช่แล้วมันคือชาเล็ก ใช่แล้วครับตู้หูตู้เห ดนัดไม่รู้ตรงกลางดนัดไม่รู้ตรงกลางตำแต่ดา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 แต่ แต่แต่ดาแต่วู้ฮู้
อันนี้ห้ามโดนสีแดงระมัง กระมัง
ใช่แล้วกระมัง
ว้าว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 เย้อันนี้น่าจะห้ามโดนที่มันเป็นไอ้เส้นๆที่มันพาดอยู่ที่กลมๆนะคะ
แกลองโดนดิ
เอาหัวพี่ลิงลงไปโดนแล้วกัน
จะบ้าเหรอเพลงไม่โอเค
เดี๋ยวนะ save ยังโอเค save ละ
เพลงไม่โอเคแกกระโดดให้มันดีๆเลยนะ
โอเคกำลังกระโดดอยู่ค่ะพี่ลิงอย่าเพิ่งมาดุกันสิ
ไม่ดุไม่ดุก็ไม่ต้องดุเพราะเกตดื้อ
เหมือนจะสลับกันนะคนดื้อเนี่ยน่าจะเป็นพี่ลิงมากกว่า
เฟแพ้ไหมบอกเลยว่าแพ้เล็งมันเด้อมันชอบว่าแพ้ไหมแล้วก็ชอบว่าเกตด้วยครับแพ้ไหมไม่ชอบแพ้เล็งเลยครับ
ใช่มีน้องๆไม่ชอบพี่ลิงตั้งเยอะนะคะไม่รู้ว่าเพราะว่าพี่ลิงพูดเยอะหรือเปล่านะ
ใช่เหรอ น้องๆมีไม่ชอบแพ้เล็งด้วยเหรอแพ้เล็งร้องไห้นะเศร้าอ่ะมีน้องๆไม่ชอบแพ้เล็งเยอะพ่อไหมก็ไม่ชอบแพ้เล็งเลยแพ้เล็งชอบแกล้งแพ้หมีครับน้องๆแพ้หมีฟ้อง
คู่นี้นี่อยู่ด้วยกันแล้วถ้าจะไม่โอเคนะคะมือพี่ลิงนี่เขาจะไปกระแทกหัวพี่หมีอยู่ตลอดเว
ตลอดอะไรไม่เคยกระแทกเลยพยายามเก่งที่สุดแล้วไม่ให้โดนน่ะขยับขยับมือกระติดเดียวแพ้หมีไอ้หมีมันก็ว่าแพ้เล็ง
เรียกไอ้หมีเลยเหรอ
เออก็มันไม่ชอบแพ้เล็งแพ้เล็งก็ไม่ชอบกันไม่ชอบกันเราไม่ชอบกัน
เออ ดีกันไว้เถิดอุ้ยอะ
กับหลวงเลยเกตนี่ ไม่ดีกับมันหรอก โคตรแย่เลย
ได้ค่ะได้ได้ไม่ดีก็ไม่ต้องดีนะ
ใช่พาเลงคอยกับเกตคนเดียวไม่ชอบเป็นหมีมันไหว
โอเคอันนี้จะตั้งใจแล้วดูท่าจะยากอุ้ยห้ามโดนเลยนะคะตรงนี้
จึบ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 อ้าหลอดแล้วเกตเก่งไขวันเนี้ยหน้าตาประหลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าตาประหลาด
เดี๋ยวนะอันนี้เราก็ใช้ทริคของเราได้เหมือนเดิมเนาะ สีเขียว อ่าสีเขียวค่ะ ฮึบ อันนี้ไม่ใช่สีเขียวถ้ามองลอดไปข้างล่างได้เนี่ยจะไม่ใช่เนาะ เฮ้ยใช่เปล่าวะ สีน้ำเงิน อ่า โอเค อันนี้คือสีน้ำเงินค่ะ จืดๆอุ๊ไม่ใช่ สีแดงก็ไม่ใช่ สีเขียวละมั้ง
ใช่เลยแกใจเลยวู้
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ด่านที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูคนสุดท้าย เราเป็นคนสุดท้ายด้วยค่ะ
ว้าวแกเป็นคนสุดท้าย เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีทั้งหมดหกสิบสามด่านแน่เลย เย้ แกเก่งอ่ะพี่เลยไม่ค่อยอยากท้าอะไรละ แกเทพเกินไป
เอา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราท้าแบบ สิบ นาทีอะไรอย่างงี้มันก็น่าตื่นเต้นดีเนาะ
เอาไหมเอาไหม
เว้ย ไม่เอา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  อันนี้ยังไม่เอา ไม่ทันแล้วแหมเรากระโดดมาจน หก นาทีกว่าแล้วนะ พี่ริงเพิ่งจะมาท้ามันงี้มันไม่โอเคนะคะ มันรู้สึกเสียเปรียบ เสียเปรียบสุดๆไปเลย
เสียเปรียบอะไรวะไม่เห็นมันจะเสียเปรียบ
เลยเว้ย แล้วก็ทางนี้ละมั้ง
สี่สิบหกแล้ว
ใช่ ใกล้แล้วนะคะ โอเค เรากระโดดขึ้นไปข้างบน
เก๊กกระโดดเก่งมากเลยบางอันน่ะไม่เก่งก็ไม่เก่งเลย
เอา นี่ชมหรือว่ากันเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะอาหารหมาเหรอ
เกดว่าน่าจะเป็นดัมเบลไหม
เหรอทำไมมันตลกตลกเหมือนอาหารหมาเลยอะเกด
นั่นน่ะสิ โอเค เหมือนว่าเกดจะใกล้ๆจะเห็นเส้นชัยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ลองกระโดดไปดูก่อนนะคะ จากที่มองๆเส้นชัยเหมือนจะอยู่ข้างบน
โอ้ย เอ็ม แอล จี คืออะไร ว้าว
ไปไปไป แล้วก็ทางนี้นะคะ ค่อยๆเดินกันไป ตอนนี้อยู่ที่ด่านที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาไปนี่คือจะ แปด นาทีอยู่แล้วนะ
จะแปดนาทีแล้วแล้วไปยังไงอุ้ยอันนี้มันโดนัทมีรูตรงกลางโดนัทมีรูตรงกลางวู้
<laughs>
วู้เต็มแต่แดว้าย
นั่นไง ว่าแต่ฟังพี่ลิงร้องเพลง
ใช่เหรอเกตตายเองแล้วมาโทษพี่ลิงพี่ลิงไม่เคยแกล้งเกตเลยนะร้องเพลงเฉยๆเองอะ
อ่าอ่าโอเค เกตผิดเอง
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละเกตผิดเอง
โอเค ตอนนี้อยู่ที่ด่านที่ ห้าสิบห้า แล้วนะคะ แล้วก็ต้องมองขึ้นไปด้วยว่ามีสีแดงให้เราโดนไหม อ่า ขอเลาะริมนี้ไป
หวัดดีหวัดดีนะกบน้อยดูปากมันดีปากมันน่ารักน่าเอาไปผัดเผ็ดเนาะ
เดี๋ยว เมื่อกี้ยังบอกเขาน่ารักอยู่เลย จะไปกินเขาเฉยเลยพี่ลิงนี่ แย่มาก
ไม่อะก็กบผัดเผ็ดก็อร่อยดีนะเคส
อือหือ ลิงตัวนี้กินทุกอย่างที่ขวางหน้าปะเนี่ย
ว้ายไปเล็งว่าแล้วว่าเกตมันต้องระวัง
ไป อย่าว่าเกตเดพี่หมีไม่ชอบพี่ลิงว่าคนอื่นพี่ลิงชอบว่าคนอื่นพี่หมีไม่ชอบ เออ ใช่ค่ะเราเข้าข้างกันดีกว่า
อะไรแกจะหักหลังพี่ลิงเหรอเราต้องอยู่ฝั่งเดียวกัน
โอเคโอเคโอเคฝั่งเดียวกันก็ได้เกตอยู่ฝั่งเดียวกันทุกคนนะคะว้
ายมาแล้วเกตมึงใจมันเกตมันแย่มันแพ้เด็กปสี่
เดี๋ยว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 คืออะไรแย่แล้วแพ้เด็กปสี่นี่คืออะไรฮะฮะพี่ลิง โอ้ย โอ้โห บอกเลยว่า รอดมาได้อย่างไรเมื่อกี้นะคะโอ้ยตายแล้ว โอ้โหคือ โอ้ยอันนี้ยาก
อันนี้ยากแต่ว่าก็ต้องทำให้ได้อึ๊บจับ ฮัจะปั๊บ ฮัจะปั๊บโอเคโอเคโอเคเกระวังฮึบโอเค
โอเค ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหตอนนี้นะคะเกตก็อยู่ที่เส้นชัยแล้วค่ะเราไปดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างอันนี้เนี่ยเป็นที่เด้งละมั้งอ๋อนี่ไงเด้งดึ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 งนะคะแล้วก็มีเป็นหัวต่างๆเยอะแยะเลยนะคะเส้นชัยกระติ๊ดเดียวเองค่อนข้างเล็กพอสมควรแล้วก็ดูซิว่าสามอันนี้มันคืออะไรอ๋ออันนี้เป็น teleport อันนี้เป็น super jump นะคะแล้วก็ teleport ลองขึ้นไปอยู่บนนั้นดูอ่าเราสามารถโอ้โห บนนี้อลังการมากเลยนะคะ นี่ที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยคือเราเดินอยู่ในนี้เนาะในกล่องนี้นะคะแล้วก็เข้ามาในนี้เลยโอเควู้
โอเคเย่เย่
โอเคค่ะยังไงวันนี้เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้เกไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ลิงด้วยครับพี่ลิงไปแล้วนะบ๊ายบาย พี่หมีก็ไปแล้วฝันดีครับ
น้องๆอย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะบ๊ายบาย